แกงส้มกุ้งใส่มะละกอค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้าน ที่ทำทานอยู่เป็นประจำ คนทางใต้นี่จะชอบทานแกงส้มค่ะ ก่อนอื่นก็ จุดเตาก่อนนะคะ น้ำใส่หม้อให้น้ำเดือดก่อนค่ะ นี่ส้มแขกค่ะ ต้มลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปพอประมาณ พร้อมด้วยกะปิ คนให้มันแตก ให้เครื่องแกงแตกค่ะ ใส่มะละกอก่อนค่ะ ต้มกับน้ำแกง มะละกอต้มกับน้ำแกงให้เปื่อย หอมแล้วค่ะ กลิ่นหอมแล้ว <laughs> ใส่กุ้งค่ะ เวลาใส่กุ้ง ลงไปก็ไม่ต้องคนนะคะ เคล็ดลับมันจะคาว ใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือสักหน่อยค่ะ ใส่มะนาวค่ะ น้ำมะนาว เอา2ช้อนก่อนนะคะ รสแซ่บดี ในนี้ มีกุ้งมีหัวหอม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย พริกไทยป่นค่ะ แล้วแต่ชอบ เทไข่เจียวลงไปค่ะ ไข่เจียวกุ้งสับนะคะวันนี้ อย่าให้ไฟแรงมาก ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวจะไม่สุก หอมไหมคะ <laughs> หอมแล้ว เพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะ แกงส้มนี้มีประโยชน์มาก เพราะว่ามันไม่มีไขมันอะไร ทานได้ทุกมื้อทุกวันค่ะ ก็เป็นประโยชน์แบบมีสมุนไพรอยู่ด้วยอะค่ะ ไข่เจียวนี่อร่อยสุดแล้ว <laughs> ค่ะ
อ๋อหมายความว่ามันต้องคู่กัน
ค่ะ คู่กันค่ะ ของคู่กัน